มึงคือสิเอาเปรียบพ่อแท้ล่ะบักทิด เก็บตองก็แม่นพ่อ หาบตองก็แม่นพ่อ ขุดมันก็แม่นพ่อ ไปขายมันก็ยังสิมาให้พ่อไปอีก มึงน้อมึงมึง อย่าจ่มพ่อ เกิดมาเป็นพ่อเฒ่ามันก็ต้องแบบนี้ล่ะ นั่นกะต่ามัน ฟ้าวหาบเอาไปขาย คันขายได้เงินมาแล้ว ลูกสิอาสาเป็นผู้แบ่งดอก อ้ายทิด อีพ่อ เงินร้อยเดียวหนึ่งก็สิมาแบ่งกันโดนแท้ ปานใดสิแล้วจักเทื่อ อีนาง พ่อกับบักทิดนี่แบ่งเงินได้บ่เท่ากันจักเทื่อ คันมันแบ่งมันพั้นได้สาม พ่อพั้นได้สอง คันพ่อแบ่งพ่อก็ได้สาม มันก็ได้สอง มันก็เลยบ่แล้วเป็นจักเทื่อ มันสิยากหยัง เอามานี่ไอ้ทิด ข้อยสิแบ่งให้ นี่ของเจ้า นี่ของอีพ่อ นี่ของเจ้า นี่ของอีพ่อ อีกใบหนึ่งล่ะ อันที่เหลือนี่เป็นของข้อยผู้แบ่ง ถ่อกันไปละบัดนี้ เฮ้อ ถ่อกันแล้วบัดนี้ นี่แหมมันจั่งยุติธรรมได้ผู้ละสอง แปะไปไถนา พ่อเจ้าไปเอาควายมา ลูกสิเป็นผู้ไถเองดอก ว้า <laughs> ตะแลมตะแลมตะแลม ตะแลมตะละแลมแต้มแต้ม ตะแลมตะแลมตะแลม ตะแลมตะละแลมแต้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 ม